สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเองจะดูดวงให้กับชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าจะมีไพ่ออกมาเป็นเช่นไรไพ่อาจจะมีแนวโน้มการสลับที่ได้บางตำแหน่งนะครับแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะถ้าเห็นไพ่หลายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำเท่านั้นไพ่ใบแรกของคุณได้ไพ่ The Chariot นะครับ สามไม้ สิบดาบ ไพ่ Three of Cups The Hierophant เด็กถือถ้วย วงล้อแห่งโชคลาภ The Tower สิบดาบ ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ The Hangman อิทธิพลใต้สำรับได้ไพ่ King of Pentacles นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับไพ่เนี่ยขึ้นมาครบแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับสำหรับชาวสิงห์เนาะไพ่ใบแรกของคุณนะครับตัวตนของคุณได้ไพ่สามไม้ สามไม้เนี่ยเป็นภาวะ ที่คุณเองนะครับอาจจะมีการวางแผนนะครับในเรื่องของการที่อยากจะมีการปรับเปลี่ยนมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างโดยเฉพาะในเรื่องของการงานแล้วก็ในเรื่องของไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณอาจจะมีการวางแผนในเรื่องของการมองการไกลการมองในระยะยาวมากขึ้นการเติบโตการพัฒนาการที่ตัวคุณเองอาจจะอยากพัฒนาในเรื่องของศักยภาพการเติมเต็มกับในเรื่องของการงานเพื่อให้เกิดการต่อยอดการพัฒนาที่ดีสังเกตดูว่าผู้ชายคนนี้กำลังประคองไม้ที่สามนี้ออกมาสองไม้นี้คือไม้ที่ถูกปักเอาไว้มันเกิดความมั่นคงโดยที่เขาไม่ได้เอามือไปจับมันเลยแล้วมีไม้นี้ที่มีการเติบโตออกมาแล้วมีผลิดอกออก ใบตรงนี้มันแปลว่ามีการเจริญเติบโตที่มีการต่อยอดออกมาเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วกำลังมองดูเรือสำเภาอยู่ไกลๆมันแปลว่าการวางแผนการวางทุกสิ่งทุกอย่างในอนาคตที่จะก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ใครทำงานประจำเนี่ยกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของการเลื่อนขั้นการปรับตำแหน่งแต่ถ้าเกิดใครทำงานในเรื่องของธุรกิจนะครับคุณมีโอกาสจะได้พันธมิตรเพิ่มเติมหรือบางคนอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของการมองการไกลการติดต่อการสื่อสารการค้าขายกับต่างถิ่นแดนไกลนะครับรอคอยบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของ การเงินก็ได้เช่นกันนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยไพ่การงานเนี่ยถือว่าค่อนข้างแบบเติบโตพัฒนาไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยหรือบางคนอาจจะกำลังรอคอยตำแหน่งรอคอย ในเรื่องของภาวะเรื่องของสิ่งดีๆเข้ามานะครับเพราะตอนนี้ค่อนข้างที่ตัวคุณเองอาจจะมีการวางแผนหรือการรอคอยเนี่ยมันอาจจะมีความทุกข์ใจนะมีความวิตกนะมีความกังวลนะไพ่สามใบเนี้ยเรียงกันเนี่ยมันคือไพ่ของการจบ ดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะบอกเลยนะครับว่าระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยค่อนข้างสูงนิดนึงระมัดระวังการขับรถขับลาด้วยนะครับแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัยบางทีคุณอาจจะมีโอกาสของความแบบเจ็บป่วยเกิดขึ้นแบบกระทันหันเกิดขึ้นมีไพ่ The Tower Tower เนี่ยระมัดระวังในเรื่องของการมีปากมีเสียงกับเพื่อนร่วมงานมีปากมีเสียงกับเจ้านายมีปากมีเสียงกับลูกน้องก็ได้เช่นกันเพราะตัวคุณอาจจะมีความกดดันจากไพ่ The Hangman The Hangman เนี่ยแปลว่าคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหมือนไม่เป็นตัวของตัวเองอยากจะมีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายนะครับหรืออาจจะมีการลาออกเพื่อจะไปเริ่มต้นในที่อื่นก็เป็นไปได้เพราะ Hangman คือความอึดอัดความรู้สึกกดดันแต่ไพ่ The Tower คือการระเบิดออกมาการจบสิ้นนะครับตอนนี้คุณค่อนข้างมีความเครียดความกังวลความวิตกจากไพ่เก้าดาบสถานการณ์รุมเร้าเข้ามามันทำให้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์อาจจะมีความรู้สึกที่มีความเจ็บปวดความรู้สึกที่มันเป็นอะไรที่มันเหนื่อยหนักกับการแบกภาระรู้สึกเครียดรู้สึกกังวลตรงนี้เป็นต้นอยากจะจบสิ้นสิบดาบนะครับสิบดาบคือการจบเหมือนกัน Tower กับสิบดาบเนี่ยมันมีความจบลงมาแบบการันตีเลยว่ามันมีโอกาสจบได้สูงมากจากที่เดิมเพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆกับที่ใหม่สิบดาบมันแปลว่าจบแบบนิ่งๆจบแบบสนิทแต่ Tower หมายถึงจบแบบกระทันหันมันอยู่ที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยบางทีอาจจะอยากลาออกแบบกระทันหันก็ได้เพราะว่ามันมี Hangman มันคือความรู้สึกที่เครียดแล้วก็กดดันมากจึงอยากจะลาออกอยากจะไปแสวงหาสิ่งที่ดีหรืออยากจะมีงานใหม่ๆเข้ามาอะไรประมาณนี้ก็ได้หรือบางคนที่รอตำแหน่งรอ อะไรแบบนี้ในเรื่องของชื่อเสียงต่างๆที่อยากจะเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเนี่ยหรือต้องการที่จะโยกย้ายนะครับไปต่างถิ่นต่างแดนอะไรประมาณนี้บางคนน่ะอาจจะย้ายไปอยู่บ้านเกิดอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับมีไพ่ The Chariot เกิดขึ้น Chariot หมายถึงไพ่ของการเดินทางไพ่ของการ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการติดต่อต่างประเทศยังหมายถึงในลักษณะของการที่มีการปรับโยกย้ายในเรื่องของถิ่นที่อยู่อาศัยหรือการงานก็ได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ย The Chariot ก็มาอีกดังนั้นเนี่ยคือไพ่บอกว่าทั้งหมดของชาวสิงห์เนี่ย คุณกำลังมีความกดดันความเครียดความวิตกกังวลต่างๆมีปากมีเสียงหรือมีการทะเลาะกับคนในองค์กรสิ่งต่างๆและอยากจะมีการจบนะครับเลิกไปอยากจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะได้รับในเรื่องของข่าวดีมีเด็กถือถ้วยเด็กถือถ้วยมันหมายถึงการเริ่มต้นกับสิ่งดีๆหมายถึงการมีความหวังใหม่นะครับหรือยังมีบุตรบริวารที่ยังเป็นคนที่ยังดีกับคุณได้อะโดยเฉพาะเพศชายนะเพราะอันนี้ขึ้นราศี ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับอาจจะมีโอกาสที่จะเป็น เพศชายนะที่จะเป็นคนที่ยังสามารถสนับสนุนหรือช่วยเหลือคุณนะครับหรือเป็นเพื่อนคู่คิดให้กับตัวคุณได้หรือเขายังคอยเป็น เป็นสิทธิ์เป็นเสียงเป็นพรรคเป็นพวกกับคุณอยู่แบบเนี้ยเป็นต้นนะครับเขายังให้กำลังใจกับคุณอยู่และมันยังหมายถึงข่าวดีที่คุณจะได้รับบางทีเนี่ยการที่คุณเนี่ยมองหาที่อยากจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆอยากจะเริ่มต้นในเรื่องของการงานที่อื่นเนี่ยก็ยังมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงแปลแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับใครที่อยากจะเปลี่ยนงานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานด้วยนะครับมีวงล้อแห่งโชคลาภมันแปลว่าใครที่กำลังมีปัญหาเนี่ยคุณกำลังจะหลุดพ้นคุณกำลังจะสามารถมีการเปลี่ยนแปลงได้รับโอกาสได้รับสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีไพ่สามถ้วยด้วยคือหมายถึงการมีการเฉลิมฉลองมากขึ้นนะครับหรือมีข่าวดีเข้ามามีเป็นอะไรที่มันเป็นกำลังใจที่ดีต่อในเรื่องของสิ่งต่างๆที่คุณจะได้รับสิ่งที่คุณจะได้เจอนะครับดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์เนี่ยคือบอกไว้ก่อนว่ามันมีปัญหาก็จริงนะแต่คุณจะหาทางออกได้คุณจะมีข่าวดีเข้ามาคุณจะได้ในเรื่องของชื่อเสียงตำแหน่งที่คุณอยากจะได้แต่มันจะมีความอึดอัดในช่วงแรกหน่อยหนึ่งถ้าคุณแบบพยายามต้องปล่อยวางอย่าเพิ่งไปจดจ่อกับมันมากเกินไปนะครับโอกาสของคุณยังมีอยู่จากไพ่สามถ้วยบางคนอาจจะมีการในลักษณะของการออกสังคมมากขึ้นด้วยนะครับหรือไม่ค่อยอยู่กับที่มีการเดินทางบ่อยเปลี่ยนแปลงหยอดบ่อยอะไรแบบนี้จะถือว่าถูกกับดวงสำหรับชาวสิงห์แล้วก็ลัคนาสิงห์นะครับ อิทธิพลของไพ่นะครับบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่า ช่วงนี้ คุณอาจจะต้องปรึกษาผู้รู้นิดนึงเนาะหรือปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ถ้าคุณกำลังมีปัญหาคุณกำลังมีความเครียดกำลังมีความวิตกความกังวลสิ่งต่างๆที่มันรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหมือนหาทางออกไม่ได้จากแฮนด์แมนนะครับแล้วก็รู้สึกแบบเป็นกังวลจากไพ่เก้าดาบแบบนี้มันแปลว่าคุณน่ะต้องปล่อยวางนะจบมันไปให้หมดเลยอะไรที่มันเป็นเนกาทีฟอะไรที่มันเป็นความยืดเยื้อเรื้อรังต่างๆเนี่ยค่อยๆจบมันไปแล้วคุณจะมีหนทางของสิ่งที่ดีตามมาภายหลังคุณจะสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางของในเรื่องของความวิตกกังวลนั้นจะหลุดพ้นไปแล้วก็มีข่าวดีเข้ามาจากไพ่สามถ้วยนั่นเองโดยการที่ตัวคุณต้องมีสติในการดำเนินชีวิตจากไพ่ The Hierophant นะครับหรือถ้าเราไม่มีสติพอที่เราจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้ลองปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ดูเผื่อเขาอาจจะมีทางออกให้กับตัวคุณนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินสำหรับชาวสิงห์กันบ้างการเงินของคุณเนี่ยขึ้นไพ่ King of Pentacles นะครับเป็นไพ่ใต้สำรับเนี่ยแปลว่า คุณนะมีโอกาสที่จะมีแนวโน้มทิศทางของการเงินนั้นอู้ฟู่มากเลยนะคิงถือเหรียญคือการเงินที่มีความมั่นคงเลยมีในเรื่องของการแบบ เงินน่ะสะพัดเลยนะครับค่อนข้างได้เงินเป็นกอบเป็นกำหรือบางคนอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของโชคดีตรงที่ว่าบางคนอาจจะกู้สินทรัพย์นะครับในเรื่องของการที่อยากจะซื้อที่ดินซื้ออสังหาซื้อบ้านซื้อรถเพื่อความมั่นคงของชีวิตเนี่ยคุณจะมีโอกาสสิ่งเหล่านั้นที่ดีมีวงล้อแห่งโชคลาภมาด้วยวงล้อแห่งโชคลาภเนี่ยแปลว่าคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภมีการเงินดีแล้วโชคลาภก็มาดังนั้นเนี่ยชาวสิงห์เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีแต่คุณต้องรู้จักบริหารจัดการให้ดีด้วยนะครับแล้วคุณจะสามารถต่อยอดพัฒนาในเรื่องของการเงินนั้นประสบความสำเร็จนั่นเองหรือใครที่กำลัง ตกอยู่ในความทุกข์ใจเนี่ยมันอาจจะเป็นลักษณะของการที่บางคนอาจจะแบบถูกหลอกถูกโกงหรืออะไรแบบนี้ก็ได้ถามว่าจะได้เงินคืนไหมยังมีโอกาสอยู่พอสมควรจากวงล้อแห่งโชคลาภมันแปลว่าใครที่เคยยืมเงินเราเนี่ยยังมีโอกาสที่เขาจะเอามาคืนเรานะแต่รูปแบบของการคืนอาจจะเป็นค่อยๆจ่ายแบ่งทยอยก็ได้อันนี้ก็ไม่แน่ใจรูปแบบของไพ่ไม่ได้บอกบอกแต่ว่ามีโอกาสได้คืนแล้วก็ได้เงินก้อนนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการลงทุนกันบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของลาภลอยเนาะ อิทธิพลของไพ่นะครับจะมีแนวโน้มเป็นทิศทางเป็นเช่นไรขอโชคลาภให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์แล้วก็การลงทุนด้วยนะครับช่องนี้สนับสนุนให้มีการลงทุนนะครับสำหรับ โชคลาภเนาะเพราะว่าเราจะได้มีเงินเกษียณกันบ้างเพราะว่าประเทศไทยเราไม่ค่อยมีสวัสดิการเรื่องของอ่าตรงนี้เนาะดังนั้นเราต้องเก็บหอมรอมริบกันเองนะครับเพื่อเป็นเงินเกษียณเนาะใครทำงานประจำอันนี้ยังดีหน่อยมีในเรื่องของสวัสดิการกองทุนต่างๆที่คอยรองรับแต่ใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับอาจจะต้อง เก็บเงินเองประมาณนี้ทีนี้เรามาดูกันอิทธิพลของการลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมคริปโตเคอเรนซีนะครับ อาร์ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับหรือในเรื่องของเทรด Forex ต่างๆหรือจะเป็นหุ้นกองทุนต่างๆดูตรงนี้เลยเนาะ อิทธิพลของไพ่เนี่ยใครที่กำลังรอคอยเนาะในเรื่องของการลงทุนเนี่ยอยากจะให้มันมีการเติบโตการพัฒนาที่ดีตอนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นพอร์ตหลายๆสินทรัพย์เนี่ยติดลบแต่มันมีพอร์ตที่บวกก็คือกองทุนในเรื่องของน้ำมันนะครับทองคำใครลงทุนในทองคำนะครับหรือใครซื้อหุ้นน้ำมันนะครับทองคำหรือเป็น หุ้นไทยยังมีโอกาสในการเติบโตการพัฒนาที่ดีได้จากไพ่หนึ่งไม้นะครับมันแปลว่ายังมีโอกาสที่จะพุ่งทะยานนะ ในช่วงปีนี้ใครซื้อคริปโตเคอเรนซีบ้างครับถ้าเกิดใครซื้อคริปโตเคอเรนซีนะครับคุณมีโอกาสที่จะมีการเติบโตพัฒนา return แบบเขาเรียกว่า The Moon เลย Moon เลยนะครับ หมายถึงว่าสามารถที่จะ all time high ได้เลย แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ขาขึ้นเนาะ ก็รออีกสักพักหนึ่งนะครับ ยังมีโอกาสที่จะพุ่งทะยานอยู่นะ เพียงแต่ตอนนี้มันมีสงครามในเรื่องของรัสเซียยูเครนเนาะ แล้วก็เรื่องของ ดอกเบี้ยเฟดต่างๆในการที่อาจจะทำให้มันมีผลในการที่ยังไม่ขึ้น ดังนั้นเนี่ยให้ทุกอย่างมันซาซาลงไปเนี่ยมันจะมีผลตอบรับที่พุ่งทะยานได้ ยังมีโอกาสของการเติบโตถ้าคุณมองในระยะยาว ใครเล่นสั้นอันนี้ต้องจับจังหวะนิดนึงเนาะ สามไม้คือหมายถึงการรอคอยการมอนิเตอร์นะครับ ในเรื่องของผลประกอบการนิดนึง ส่วนหนึ่งไม้ยังแปลว่าคุณยังไม่หมด passion เนี่ย คุณจะมีโอกาสในเรื่องของการเติมเต็มที่ดีถึงสิบถ้วยเลยนะ แสดงว่าอาจจะมีโอกาสของการพุ่งทะยานพอร์ตเขียวฟินฟินไปเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยยังมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนที่ดี ถ้าคุณติด mindset ที่ดีแล้วก็ ลงทุนในระยะยาวอีกหน่อย คุณจะมีการเติบโตมีโชคลาภด้วยนะครับ ใครที่จะซื้อลาภลอยก็มีโอกาสที่จะถูกรางวัลค่อนข้างดีอยู่เหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยใครที่เสี่ยงโชคเนี่ยยังพอมีโอกาสดีๆได้นะครับเนาะ แต่ก็อย่า all in ทั้งหมดนะครับ ก็พยายามจัดสรรความเสี่ยงให้แต่พอดีแล้วกันเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ใครที่อยากจะลงทุนอยากจะมีในเรื่องของเงินเก็บเงินออมเงินเกษียณเนี่ย ก็ค่อยๆเก็บไปตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย กว่าคุณจะเกษียณเนี่ยคุณจะได้เงินก้อนโตในปลายทางได้เช่นกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ